เรื่องไทยกัมพูชาขยับขึ้นมาถึงในระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับโดยท่านสีหศักดิ์ พวงเกตุแก้ววันนี้ ก็มีการฟ้องนานาชาตินะครับต่อกัมพูชาในการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาว่าด้วยทุ่นระเบิดสังหารบุคคล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับท่านสีหศักดิ์ พวงเกตุแก้วกล่าวถึงการเยือนสหพันธ์สมาพันธรัฐสวิสก่อนเข้าร่วมประชุมภาคีอนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลหรืออนุสัญญาออตตาวา ที่สำนักงานองค์การสหประชาชาตินครเจนีวา ว่าได้มีการหารือกับคุณแคทเธอรีนแคโรลีนเมลานีเรกิมบิลหัวหน้าสำนักงานกิจการลดอาวุธแห่งสหประชาชาติที่นครเจนีวาหลังจากนั้นก็ได้มีการพบปะหารือกับนางอิชิกาวะโทมิโกะเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรญี่ปุ่นประจำการประชุมด้านการลดอาวุธในฐานะประธานการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาครั้งที่ ยี่สิบสอง ท่านรัฐมนตรีบอกว่าได้พูดคุยเพื่อขอให้มีการชี้แจงกรณีที่ไทยเจอกับเหตุการณ์ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดครั้งที่เจ็ดตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไทยได้ดำเนินการตามขั้นตอนของอนุสัญญาออตตาวาแต่ที่ผ่านมาฝ่ายกัมพูชาบ่ายเบี่ยงที่จะชี้แจงอย่างตรงไปตรงมาว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น นอกจากนี้กัมพูชายังพูดเหมือนเดิมไม่มีอะไรใหม่โดยชี้แจงว่าทุ่นระเบิดเหล่านี้ไม่ใช่ทุ่นระเบิดใหม่และมีมานานแล้วตั้งแต่สมัยสงครามครั้งก่อนๆแต่ไทยมีหลักฐานเป็นที่ประจักษ์โดยเฉพาะเหตุการณ์เหยียบทุ่นระเบิดของทหารไทยครั้งที่เจ็ดว่าเกิดจากทุ่นระเบิดใหม่ที่เพิ่งจะมีการฝังเข้ามา ขณะเดียวกันคณะผู้สังเกตการอาเซียนยืนยันตรงนี้แล้วเพราะฉะนั้น วันนี้จึงได้มีการพูดคุยกับหัวหน้าสำนักงานกิจการลดอาวุธแห่งสหประชาชาติและเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรญี่ปุ่นประจำการประชุมด้านการลดอาวุธว่าไทยจะต้องดำเนินการต่อไปภายใต้อนุสัญญาออตตาวาซึ่งเป็นไปตามสิทธิ์เพื่อให้ได้มีการจัดตั้งคณะตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญที่เป็นกลางอิสระ และเท่าที่ได้พูดคุยคิดว่าเรื่องนี้ต้องทำอย่างทันท่วงทีเพราะหากเกิดเหตุการณ์ขึ้นอีกสถานการณ์จะแย่ลงจึงได้มีการพูดคุยในรายละเอียดภายใต้อนุสัญญาออตตาวาว่ามีช่องทางที่จะดำเนินการอย่างไรบ้าง และหลังจากนั้นจะต้องมีการพูดคุยกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายไทยว่าจะเดินหน้าไปทางไหนสิ่งเหล่านี้สะท้อนในการกล่าวถึงถ้อยแถลงในการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลครั้งที่ ยี่สิบสอง